สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ตอนนี้นะ PUBG นะก็มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาใหม่นะเป็น เสียงคุณนิกกี้ณฉัตรนะครับผม ซึ่งมา ใหม่ๆเลยนะก็มาหลายวันแล้วแหละแต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> หลายๆคนก็ถ้ารู้แล้วแล้วก็นำมาใช้แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะส่วนคนที่ยังไม่รู้หรือเพิ่งรู้นะพร้อมกับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีวิธีนะว่า เราจะเอาเสียงมันมายังไง นะครับแล้วก็นำมาใช้งานกันยังไงเนาะ ก็ไปที่กิจกรรมเลยนะครับ กิจกรรมนะฝั่งขวามือนะครับ เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้นะเลื่อนลงมาดูนะครับนี่ไงครับมันก็จะ บอกว่าเป็นเจ้าของแพ็คเสียงนิกนะครับตัวนี้ก็ เข้าไปเลย มันก็จะให้เราทำกิจกรรมก่อนก็คือ ร่วมทีมกับเพื่อนนะครับและสำเร็จ 25 แมตช์นะครับก็คือเราไปเล่น 25 เกมนะกับเพื่อน หลังจากที่ ครบ 25 แมตช์นะมันก็จะให้เรา คลิก รับนะเลือกรับนะผมก็จะกดรับไปเลยนะ ปึ๊บ โอเคตกลงนะครับ ทีนี้เราก็ได้เสียงมาเรียบร้อยแล้วเนาะ พอเราได้เสียงมาแล้วเนี่ยเราจะนำไปใช้งานกันยังไง หลายๆคนก็ยังไม่รู้นะว่าจะเอาไปใช้งานยังไงเนาะก็เข้าไปที่คลังนะครับคลัง แล้วก็มาเลือกตรงที่เป็นรูปคนเนี่ยนะครับเนี่ยรูปเหมือนคนตรงนี้นะ ทีนี้เนี่ยก็เลื่อนลงมานะครับดูตรงเป็นรูปไมค์นะครับไมโครโฟน นะครับคลิกตรงรูปไมโครโฟนเลย นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเสียง ที่เป็น standard ของมันนะเนี่ยเดี๋ยวผม ติ๊กดู
I'm going in.
เนี่ย
I'll cover you. Let's go.
ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ วิธีการนำมาใช้งานทำยังไงครับผมนี่ครับก็คลิกที่ เนี่ยตรงปุ่มนี้นะครับเสียงเริ่มต้นเนี้ยนะครับก็มาเลือกของนิกกี้ นี่ไง ทีนี้เสียงมันมีอะไรบ้างนะโอ้โหเยอะแยะเลย นะครับเยอะแยะเลย แล้วก็เลือกไปใช้เนาะ เดี๋ยวดูก่อน ว่ามันมีเสียงอะไรยังไงบ้างเนาะ
พี่บ้าวมาแล้วแล้ว
นี่ไง เสียงก็
จ้าแถว
เห็นไหม
ช่วยรวย
เสียงมันก็จะแบบเท่ไปอีกแบบสนุกสนานกันไปนะ
งัดน้ำแหมเลย ไอ้ซาตรู
เนี่ยก็เราอยากได้
มีคน
เสียงอะไรเราก็เลือกนะส่วนวิธีการเลือกเนี่ย นะครับก็คือบางคนก็จะมาเลือกแค่นี้ แล้วก็ไปใช้เลยก็จะยังใช้ไม่ได้นะเราต้องมาปรับตั้งค่าใหม่ก็คือ มาดูที่ฝั่งซ้ายมือครับผมทีนี้มาดู ตัวแก้ไขนะ ไปที่แก้ไขตัวสีเหลืองๆเนี่ย ปึ๊บนะครับมันก็จะมีเครื่องหมายลบนะครับอย่างศัตรูอยู่ข้างหน้า เห็นไหมครับเยี่ยมอะไรประมาณเนี้ย ลบออกเลยนะครับกดลบเนี่ย กดลบออกให้หมดเลย นี่ครับ ทีนี้ เราจะเลือกตัวไหนมาใช้นะครับ อย่างผมจะเลือกตัว ไหนดีอ่ะศัตรูอยู่ข้างหน้ามาก่อนนะ
มีคน
มันให้ลากมาเลยแล้วก็ ไหนอ่ะ กดคลิกเพิ่มเลยก็ได้นะ กดที่เครื่องหมายบวกเลยนะ อย่างเคลื่อนที่นะ รวมตัว
FC ขาหื่นรวมตัว
แล้วกดบวกฝั่งนี้เลยนะครับจะมาช่องไหน พูดคุย อะไรเดีย ตัวนี้นะฉันเจอ supply แล้ว
พี่เจอของเอาปะ
นี่เห็นไหม ตัวนี้ก็เอามาเลยนี่
ดูหลังให้แล้วเคลียร์
นี่เท่ดีนะ เพราะฉะนั้น ก็ดูทีละอันแล้วก็
รับแซ่บ
เลือกมาใช้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอเวลา เลือกก่อนนะ <laughs> โอเคครับผมก็ ผมเลือกเต็มแล้วนะเนี่ย เต็มแล้วนะ ตัวนี้ก็มี ส่วนถ้าเราอยากจะเพิ่มตรงนี้อีกก็ได้นะ ตัวนี้เดี๋ยวผมตัวรายการเนี่ยอยากเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะ
เอาไปไปไป
เนี่ย เราอยากจะเพิ่ม
มีงูซุ่มระวังซวยนะเว้ย
เนี่ย ก็คลิกเพิ่มได้นะเดี๋ยวผมเอาแค่วงล้อก่อน แล้วกัน โอเคหลังจากนั้นก็กดตกลงเลยนะครับ ปั๊บอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวไปทดสอบนะไปทดสอบใช้ ตรงไหนดีตรงนี้นะ เดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับผมก็ เข้ามาในเกมเรียบร้อยนะมาทดสอบเสียงกันนะครับก็กดตรงนี้เหมือนเดิมนะตัวเนี้ยเห็นไหม เรามาดูว่าเสียงมันจะใช้ได้ไหม
Charge!
เนี่ยมันยังเป็นเสียงเหมือนเดิมนะเนี่ย
Get in the car.
ถ้าเราแบบ
Search for vehicles.
ถ้าเรากดครั้งเดียวแตะเนี่ย
Enemies ahead.
มันก็ยังเป็นเสียงเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้กดค้างนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีวงล้อของเรานะครับตรงนี้ให้เราเลือก ก็ฝึกบ่อยๆนะก็จะ ชินเองนะครับ
FC ขาหื่นรวมตัว
เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวกันให้
เนี่ย ก็อาจจะใช้ยากนิดนึงแต่ก็
พี่เจอของเอาป่ะ
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองนะครับตัวเนี้ย
มีคน
น่ะ
งัดหน้าแหม่มเลย
<laughs> ก็จะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่
เดี๋ยวกันให้
รับเสียงมาแล้วเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับก็มาลองดูคลิปนี้นะครับทำตามผมลองดูนะ เผื่อมันจะใช้ได้เนาะ แต่ยังไงก็ใช้ได้แน่นอนเนาะก็คือทำกิจกรรม ให้25แมตช์นะครับให้ครบนะครับ ก็อาจจะมาช้าหน่อยนะขออภัยด้วยนะครับ <laughs> พอดีก็ ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่เนาะโอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ